หนึ่งซามูเอลบทที่ สิบสอง คำอำลาของซามูเอล ซามูเอลจึงกล่าวแก่คนอิสราเอลทั้งปวงว่าดูสิข้าพเจ้าฟังเสียงของพวกท่านทุกเรื่องซึ่งพวกท่านได้บอกข้าพเจ้าและได้แต่งตั้งพระราชาเหนือพวกท่านแล้วบัดนี้กษัตริย์ก็ทรงดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่าน ส่วนข้าพเจ้าก็ชราผมหงอกแล้วและนี่แน่ พวกบุตรของข้าพเจ้าก็อยู่กับพวกท่าน และข้าพเจ้าเองดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกท่านตั้งแต่หนุ่มๆมาจนทุกวันนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ ขอท่านเป็นพยานปรักปรำข้าพเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และต่อหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ข้าพเจ้าได้ริบโคของใครบ้างหรือ หรือข้าพเจ้าเอาลาของใครไปบ้างหรือข้าพเจ้าได้ฉ้อโกงใคร ข้าพเจ้า ได้บีบบังคับใครบ้าง ข้าพเจ้าได้รับสินบนจากมือของใคร ที่ทำให้ข้าพเจ้าปิดตาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะคืนให้แก่พวกท่าน พวกเขาพูดว่าท่านไม่ได้ฉ้อพวกเราหรือบีบบังคับพวกเรา หรือรับสิ่งใดไปจากมือของใครท่านก็กล่าวแก่พวกเขาว่าพระยาเวห์ทรงเป็นพยานต่อสู้พวกท่าน และผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ก็เป็นพยานในวันนี้ว่าพวกท่านไม่พบสิ่งใดในมือของข้าพเจ้าและพวกเขากล่าวว่า พระองค์ทรงเป็นพยาน และซามูเอลก็กล่าวแก่ประชาชนว่าพระยาเวห์ผู้ทรงแต่งตั้งโมเสสกับอาโรน และผู้ทรงนำบรรพบุรุษของพวกท่านขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ ฉะนั้นขอพวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะวินิจฉัยพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เกี่ยวกับพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งปวงของพระยาเวห์ที่พระองค์ทรงทำต่อพวกท่าน และต่อบรรพบุรุษของพวกท่าน เมื่อยาโคบเข้าไปในอียิปต์และบรรพบุรุษของพวกท่านร้องทูลต่อพระยาเวห์พระยาเวห์ก็ทรงใช้โมเสสกับอาโรน ท่านทั้งสองได้นำบรรพบุรุษของพวกท่านออกจากอียิปต์และทำให้พวกเขามาอาศัยอยู่ในที่นี้แต่พวกเขาลืมพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พระองค์จึงทรงขายพวกเขาไว้ในมือของสิเสราแม่ทัพของกองทัพของเมืองฮาโซและมอบไว้ในมือของพวกฟิลิสเตีย และในมือของกษัตริย์แห่งโมอับ และเขาเหล่านั้น ก็ต่อสู้บรรพบุรุษของพวกท่านและพวกเขาร้องทูลต่อพระยาเวห์ว่าพวกข้าพระองค์ได้ทำบาปแล้วเพราะว่าพวกข้าพระองค์ได้ละทิ้งพระยาเวห์ไปปรนนิบัติบรรดาพระบาอัลและบรรดาพระอัสทาโรธแต่บัดนี้ ขอทรงช่วยกู้พวกข้าพระองค์ให้พ้นมือของพวกศัตรูของพวกข้าพระองค์ และพวกข้าพระองค์จะปรนนิบัติพระองค์ และพระยาเวห์ทรงส่งเยรุบบาอัล และเบดาน และเยฟทาและซามูเอล และทรงช่วยกู้พวกท่านออกจากมือของพวกศัตรูทุกด้าน และพวกท่านได้อาศัยอยู่อย่างปลอดภัย และเมื่อพวกท่านเห็นนาฮาชกษัตริย์ของชาวอัมโมนมาต่อสู้พวกท่านพวกท่านพูดกับข้าพเจ้าว่า ไม่ได้เพราะเราต้องการกษัตริย์ปกครองเหนือพวกเรา แม้ว่าพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านทรงเป็นพระมหากษัตริย์ของพวกท่าน บัดนี้ จงดูพระราชาที่พวกท่านเลือก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ร้องขอดูสิ พระยาเวห์ทรงตั้งพระราชาไว้เหนือพวกท่านแล้ว ถ้าพวกท่านยำเกรงพระยาเวห์และปรนนิบัติพระองค์และฟังพระสุรเสียงของพระองค์และไม่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์ และทั้งพวกท่านและกษัตริย์ผู้ปกครองเหนือท่าน จะเป็นผู้ติดตามพระยาเวห์พระเจ้าของพวกท่านก็ดีแล้วแต่ถ้าพวกท่านไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แต่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์แล้ว พระหัตถ์ของพระยาเวห์จะต่อสู้พวกท่าน ดังเช่นบรรพบุรุษของพวกท่านเพราะฉะนั้นบัดนี้ พวกท่านจงยืนนิ่งอยู่และดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ซึ่งพระยาเวห์จะทรงทำต่อหน้าต่อตาของพวกท่านวันนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวสาลีไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระยาเวห์ขอพระองค์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝนและพวกท่านจะได้รู้และเห็นว่า ความชั่วร้ายของพวกท่านซึ่งพวกท่านได้ทำในสายพระเนตรของพระยาเวห์นั้นมากมายเพียงใด ในการที่ได้ทูลขอให้มีกษัตริย์สำหรับตนซามูเอลจึงร้องทูลต่อพระยาเวห์ และพระยาเวห์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝนมาในวันนั้น ประชาชนทั้งปวงก็เกรงกลัวพระเจ้าและซามูเอลยิ่งนักและประชาชนทั้งปวงพูดกับซามูเอลว่าขอท่านอธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพื่อผู้รับใช้ทั้งหลายของท่าน เพื่อพวกเราจะไม่ถึงตายเพราะเราได้เพิ่มความชั่วร้ายนี้เข้ากับบาปทั้งสิ้นของพวกเราคือขอให้มีกษัตริย์สำหรับพวกเรา และซามูเอลพูดกับประชาชนว่าอย่ากลัวเลยแม้พวกท่านได้ทำความชั่วร้ายทั้งปวงนี้แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์แต่จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่านและอย่าหันไปติดตามสิ่งไร้สาระซึ่งไม่เป็นประโยชน์หรือช่วยกู้ไม่ได้เพราะพวกนี้เป็นสิ่งไร้ค่าเพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นประชากรของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นส่วนข้าพเจ้าเองขออย่าให้มีวี่แววที่ข้าพเจ้าจะทำบาปต่อพระยาเวห์ด้วยการหยุดอธิษฐานเพื่อพวกท่าน แต่ข้าพเจ้าจะชี้แนะทางที่ดีและที่ถูกต้องให้พวกท่านเพียงแต่ว่าจงยำเกรงพระยาเวห์ปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน จงพิจารณาถึงมหกิจซึ่งพระองค์ได้ทรงทำแก่พวกท่านแต่ถ้าพวกท่านยังทำชั่วจริงๆพวกท่านรวมทั้งกษัตริย์ของพวกท่านจะถูกกวาดต้อนไป